นี่ เอาป่ะ กินปะล่ะแอปเปิ้ล โชคดีครับ ไม่เอา เอาป่ะ โชคดีครับ โชคดี ไปไหนล่ะมานี่ มานี่ มานี่ โชคดี เออหากล้อง นี่ลูกมามาพ่อมา มานี่มา ที่ครับ ครับ อืม เอาไป อืม